ผู้ช่วยศาสตราจารย์เพชรรัตน์บริสุทธิ์คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมหัวหน้าภาค หัวหน้าสาขาวิชา และคณะกรรมการทวนสอบมาตรฐานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครั้งที่ สิบเอ็ด ณ ห้องประชุมดอกนกยูงชั้น สาม อาคารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า สองใน สาม เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับ การพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องกองทุนพัฒนานักศึกษาของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก การพิจารณาให้ความเห็นชอบรายงานผลการดำเนินงาน ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับหลักสูตรระยะ หก เดือนและการพิจารณาให้ความเห็นชอบผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติและภาคพิเศษ